สวัสดีครับอยู่กับช่องทีเด็ดเบอร์แปดครับในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมโดยวันนี้ก็จะมาดูที่เบิร์นลีย์ทีมอันดับที่ สิบห้า จะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ ห้า ผลงานของเจ้าบ้านในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับห้านัดหลังชนะ สอง แพ้ สาม เกมในบ้านนั้นก็ยังไม่น่าไว้ใจส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลงานช่วงนี้ยังไม่แน่นอนครับห้านัดหลังชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับเกมเยือนนั้นก็ไม่ต่างกันจากสถิติที่เคยพบกันมานั้นเป็นทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่าเรทราคาเปิดมาให้ทีมเยือนต่อครึ่งลูกครับคิดว่าเกมนี้น่าวัดใจทีมเยือนดีกว่าครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทรงดูดีกว่าครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมอันดับที่ สิบเก้า จะเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตันทีมอันดับที่ สิบสอง ผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยในช่วงหลังยังไม่แน่นอนครับห้านัดหลังชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมในบ้านนั้นเริ่มทำได้น่าพอใจส่วนวูฟแฮมตันผลงานช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับห้านัดหลังเนี่ยชนะ สอง แพ้ สาม แต่เกมเยือนนั้นยังพอใช้ได้ครับจากสถิติจากสถิติที่เคยพบกันมานั้นเป็นเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าเรทราคาเปิดมาให้ทีมเยือนต่อเสมอคิดว่าเกมนี้น่ารองเจ้าบ้านไปดีกว่าครับโดยเลือกเชียร์วันนี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนไม่ขายหน้าแน่นอนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ แอท ที อี อี เอ็น โอ แปด ได้เลยนะครับ